เขาคนนั้นหมดรักคุณแล้วหรือยังนะคะ อ่ะ ลองอันนี้ทำเป็นคลิปแรนดอมนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงเลยนะ ลองเช็คดูนะ คุณนึกถึงหน้าใครก็ ถามถึงคนนั้นนั่นแหละ ถามได้แค่คนเดียวนะ เขาคนนั้นหมดรักคุณแล้วหรือยังนะ แล้วก็รับฟังอย่างมีสตินะ อย่าเอาคำทำนายไปตัดสินใดๆในชีวิตจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะ รับฟัง แบบมีสตินะคะ มันไม่ได้ตรงกับทุกคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เขาคนนั้น หมดรักคุณแล้วหรือยัง พลังงาน พี่หมอมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้หมดรักคุณนะ มันเป็นพลังงานที่ถ้าเกิดว่ามีการห่างหายกันไป หรือว่าบางคนอาจจะมีการจบหรือว่าเลิกลากันไปอ่ะ ก็ เขายังนึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็คงจะเป็นแบบมิตรภาพหรือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีให้แก่กันก็ได้นะในบางพลังงาน ในบางพลังงานเนี่ยมองว่าเหมือนแบบเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ เหมือนแต่งงานแบบมีลูกอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะเกิดเหมือนปัญหาการเลิกลาหรือว่าแยกทางกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี้คุณเข้ามาเช็คเขานะคะว่าเขาหมดรักหรือยัง ถ้าพลังงานบางคนนะมองว่า ยังนึกถึงอยู่ แต่ว่ามันจะไม่ได้รักแบบเหมือนแบบเสน่หานะ แต่อาจจะมีในเรื่องของการห่วงใยหรือห่วงใยกันอยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะคะ พี่หมอเห็นพลังงาน ของคุณนะ ในบางพลังงานเนี่ย มองว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการตัดใจแล้วล่ะ เหมือนเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ แล้วคุณเองก็เหมือนแบบว่า พยายามที่จะเดินหน้าออกมา พยายามที่จะเยียวยาตัวเองนะ แล้วก็พยายามที่จะ รักษาใจของตัวเองอะให้ดีขึ้นนะ อันเนี้ยในหน้าไพ่บอก พยายามที่จะลุกขึ้นมาโดยที่รู้สึกว่า โดยที่แบบไม่มีเขานะ ในบางคนพี่หมอมองว่าไปโฟกัสในเรื่องของ ในหน้าที่การงานนะ ไปแบบเหมือนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราแบบเหมือนมันไปต่อได้ เดินไปต่อได้นะ ไปโฟกัสในเรื่องของ ตัวเอง การงาน การเงินอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอยู่กับตัวเองจริงๆนะ พลังงานเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ บางคนเนี่ย ไม่เปิดใจรับใครด้วย ตอนเนี้ยพยายามฮีลตัวเองอยู่ แล้วก็อยู่กับตัวเองก็มีความสุขดีด้วย ไม่ได้โหยหาหรือว่าต้องการที่จะเอาใครสักคนหนึ่งเข้ามา ในชีวิตนะ แล้วแต่ว่าคุณพี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณก็ยังนึกถึงเขาอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันยังเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังเป็นพลังงานที่ดี บ้างแหละ มันเหมือนว่าคุณยอมรับได้ในระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ พี่หมอมองว่านะ ถ้าจากคำถามเนี่ย เขาหมดรักคุณหรือยัง รักเนี่ยไม่ได้รักแบบ มันไม่ได้รักแบบเขาเรียกว่าไม่ได้รักเหมือนเดิมอะแต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ยังนึกถึงยังคิดถึงยังห่วงใยหรือว่ายังห่วงหาอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะให้ย้อนกลับมาพี่หมอมองว่าอาจจะไม่นะพี่หมอมองว่าต่างฝ่ายอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กันแล้วอะแล้วพลังงานของคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบก็ไม่ได้อยากที่จะย้อนกลับไปแล้ว คุณเลือกที่จะเดินหน้าหรือว่า move on ออกมาแล้วอะไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านั้นมันจะเป็นยังไง แต่ว่าพี่หมอมีความรู้สึกว่าคุณได้มีการคิดทบทวนหรือว่าการตัดสินใจแล้วนะคะ แล้วก็ยอมรับ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ